เข้าหน้าปัง ผสมผสานกับ ไร่มะเขือเทศครับพี่น้องครับ บักเขือเทศ เพิ่นปลูกไว้หลายคักครับ ติดบ้านสายันวันลุงนี่ล่ะครับอืม โอ้เขือเทศ มีแต่หน่วยงามพี่น้องเอ้ยครับ ปลูกคักปลูกแหน่ลีตัวนี้ สามไร่เกือบ สี่ไร่ครับพี่น้องครับปลูกมะเขือเทศนี่ เดี๋ยวต้อง มาถามเจ้าของเพิ่นกัน ถามน้องสาวหล่าครับพี่น้อง เพิ่นปลูกมะเขือเทศทุกปีนะครับ เขาเขาสิเก็บเกี่ยวได้จักเทื่อคือเก็บไปเรื่อย โอ้ อันนี้คือปีนมันออกบ้างสินี่
น้ำจะเชื่อมันก็เน่า
พี่น้องครับเพิ่นสิปีนแบบนี้ ปีนแบบนี้ครับปีนไว้แล้วก็สิเพิ่นสิปล่อยน้ำมา ไม่ได้หดเด้ปล่อยเอา หดบ่ไหว อันนี้จักเดือนแล้ว
ประมาณสามเดือนนี่แหละ
ประมาณสามเดือนพี่น้องครับป๊าด มาเอาเด้อบริษัทบักเขือเทศบัดที่นี่ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่บุ โอ้ปีนไปเรื่อยเห็นบ่ เออครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิปีนสิล่ะ รับสมัครคนปีนอยู่เด้อ <laughs> โอ้ ป๊าดมันหน่วยใหญ่แต่มันพันหยัง เว้ย มีหลายพันมันบ่ล่ะ โอ้ที่พี่น้องครับพันแบบหนึ่งครับ โอ้สะออนสะออนไร่มะเขือเทศครับพี่น้องครับ นี่คือ ไร่มะเขือเทศที่ดีครับ สีไรกลัวพุ่นละเดี๋ยวเบิ้ง เต็มเลย อันนี้ให้มันภาษาบ้านเฮาก็กำลังย้อนออกเนาะให้มันผัก กำลังย้อนออก ย้อนกับบ่มาย้อนต้นแต่ว่ากำลังย้อนหน่วยที่มันสุก ออกพี่น้อง อันนั้นลงเขาหน้าปัง ไม่ให้ว่างเลยตัวนี้ อืม โอ้ หน่วยหนึ่งตำได้สองครกพุ่นแล้วครับ มะเขือเทศ เขาเจ้ามาหลับเป็นบ่ เขาเจ้ามาหลับเองครับพี่น้องครับอันนี้คือปลูกทุกปีนะครับ มารับ ถ้าเบิ่งอะไรมะเขือเทศพี่น้อง หน้าปังคนก็งามเหมือนกันครับเขาหน้าปัง แต่ว่าหญ้าไข่เขียดก็มีแน่อยู่ สรุปแล้วทีหน้าตรงนี้ บ่ให้ว่างครับ ถ้าเลาะเบิ่งมะเขือเทศพี่น้อง สะออน ไร่มะเขือเทศครับ บ้านดงแสนแผง ทางเทิงเป็นบ้านสายยันบรรลุงครับพี่น้อง ทางผีเป็น ไร่ เพิ่นปลูกมะเขือเทศ ป๊าดโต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  หน่อยมือเหิงบัดทีเนี่ย พี่ละครับมองที่สูบน้ำมา สูบมาจาก คลองหุ่นละ แม่นเมิด พอดีมื้อนี้ผมนะครับ อาจารย์คมนะครับ มาหนองคายมาบ้านสายยัดบรรลุง เพิ่นไปหับตั้งแต่เมื่อคืนนี่ละนะครับ ไปหับ มาเล็ดน้ำเพิ่นจาก วางจากข้าวกันนะครับยังสิกลับเข้าไปบ้านหนองหาน โอ้ดกคักอยู่ งาม งามงาม นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้ปลูกเป็นอาชีพนะครับ บ่แม่นปลูกแบบ แม่บ้านอาจารย์คมมันปลูกมันปลูกเป็นแปลงน้อยๆนะครับ อันนี้สี่ไร่กว่าพี่น้องมันบ่น้อยๆเด้ เฮ้อ มีคนมารับเอา ซุมมารับไอ้มาจากหนองคายเนี่ยบอกขึ้นจังหวัดอื่น มาจากท่าบ่อครับพี่น้องครับ มิฉะนั้นถ้าว่าบะเขือเทศ มาจาก ไสครับก็คือมาจากนี่ละคันมันเพิ่นมาจากท่าบ่อไปขายแถวบ้าน <laughs> นี่แหละครับมองผลิตมองปลูกแค่ครับ ถ้าเจ็บคักๆก็ต้องจ้างคนงานมันมาจอย ครับพี่น้องอันนี้เพิ่นย้อนซื้อเพิ่นไม่ได้จ้างครับ คำได้ยามลงเก็บอีหลีก็ต้องจ้างคนงาม ว่าคนงามบ่นะ คนบ่งามก็จ้างคือเขาว่าว่าสิว่าจ้างคนงาน มีสองพันนะครับอันนี้มีพันหน่วยบักไงแล้วก็ พันหน่วยน้อยๆ จักเดือนแล้วนี่ อันนี้เขาเดือนที่สามครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาครับแต่ว่าเพิ่นก็มีคนมารับเอาอยู่ดอก แต่ว่าหันเฮามาซื้ออยู่สวนเลยนี่ก็อาจจะได้ถือครับพี่น้อง มาดงแสนแผงนี่แหละครับ ถามหา บ้านสายันบ้านลุงก็ฮู้จักดีครับ มองเพิ่นปลูกบักเขือเทศอยู่ไส เพิ่นสิบอกว่าติดเฮียนผมนี่ล่ะ ครับพี่น้องไทย ไล่บักเขือเทศให้พี่น้องมึงซื้อดอก สะอ่อน มันบ่เคยเห็น คนปลูกหลายปานนี้จักเที่ย อันนี้ปลูกอีหลีครับ โอ้ ดกทุกต้นนะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุยคนครับความเจ็บจะสลายความไข้จะสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับพี่น้อง บักเขือเทศ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปเลยคือว่าไปจะเถื่อสิว่าที่เนาะ บอกว่าสิมาไปหมองนี้หมองจบหมองนี้ สวัสดีครับนี่ครับพี่น้องครับอันนี้ไปถาใส่ย่ำครับรุ่นนี้ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ตำแตงตำบักทั่วตำหยังได้หมด ใส่บ่ได้แต่ตำบักโกแค่นั้น